My Vote นะฮะ
ฮะ
อันนี้ ต้องไปแจกให้กกตใส่สักห้าตัว นะฮะห้าคนเอ้ยแจกเสื้อห้าตัวให้กับกกตห้าคน
เขาจะแปลออกหรือเปล่าว่าคำว่าโหวตแปลว่าอะไร
คงคงแปลออกเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยคุยไปคุยมาแล้วที่ประชุมสโมสรทหารบกเนี่ย ยอมฮะจัดให้ประชาชนไปเลือกตั้งจนได้
โอ้โห
คือ
ครับก็เป็นแถลงร่วมด้วยนะฮะเมื่อวาน
ครับมีการแถลงการร่วมนะพูดง่ายๆคือไม่ยอมให้มีการปล้นสิทธิประชาชนผลการหารือ เลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ต่อนะฮะ เดี๋ยวจะไปฟังเสียงของคุณพงษ์เทพ เทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ต่อด้วยคุณสมชัย ศรีสุทธิยากรกกตที่จัดการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เขาสรุปว่าการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์มี
ครับ
นะผมสรุปง่ายๆว่าที่นั่งแถลงเนี่ยเดี๋ยวคุณดูท่าทีของกกตดีๆก็คือว่า
ครับ
รอบนี้เนี่ยเจรจาไปเจรจากันมากกตจนตรอก คุณเถียงไม่ขึ้น
ครับ
นะแล้วก็ต้องยอมจัดนะฮะลองฟังคุณพงเทพนะฮะรองนายกแล้วก็น่าจะต่อด้วยคุณสมชัย
ครับ
ศรีสุทธิยากรกกตนะฮะ
ก็ต้องมีการลงคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อ ในส่วนของสสเขตซึ่งผู้สมัครไปสมัครแล้วเข้าไปสมัครไม่ได้ ตรงนั้นเนี่ยนะครับการจัดการที่ต้องให้มีการรับสมัครใหม่ ในอดีตที่ผ่านมา ไม่ได้มีการประกาศออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ ใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับเดิมทั้งสิ้นนะครับแต่กกตเนี่ยต้องจัดการให้มีการรับสมัครใหม่เองอันนี้เป็นทางปฏิบัติที่ผ่านมาไม่เคยมีการออกพระราชกฤษฎีกาซ้ำสองไม่เคยมี
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าท่านประเด็นมันเป็นประเด็นที่ คือขอให้ทางตำรวจเนี่ยเอาบัตรออกให้เรา ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ เพื่อที่จะมีกระบวนการในการทำให้บัตรดังกล่าวเป็นบัตรที่มีความสมบูรณ์เพราะจะต้องไปประทับตา ประทับตาแล้วก็แจกให้แก่หน่วยเลือกตั้งต่างๆดังนั้นเนี่ย ก็เป็น deadline deadline หนึ่งนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้เที่ยงบัตรเลือกตั้งชุดดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถออกมาได้ สิบสี่จังหวัดภาคใต้ จะไม่มีการลงคะแนนในส่วนสสบัญชีรายชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือเส้นของการทำงานไงนะตอนนี้ กระบวนการในการที่จะเอาบัตรออกมานั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องปรึกษาหารือกับกกต หรือแม้กระทั่งขอความร่วมกับทางทหารนะว่าจะดำเนินการอย่างไร ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะ คือถ้าทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็สะท้อน ศักยภาพหรือสะท้อนถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันว่ามันเป็นสถานการณ์ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุม นะไม่ใช่กกตไม่ตั้งใจ แต่ บอกแล้วว่าจะทำ บอกแล้วว่าขอให้ตำรวจขอให้รัฐบาลช่วยทำ แต่เมื่อทุกฝ่าย ช่วยกันทำแล้ว ทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับกันว่านั่นคือสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของจัดการของการจัดการเลือกตั้ง คือพูดตามตรงกันนะก็คือไม่มีปัญญาทำแล้วทุกฝ่ายจะทำยังไงนะครับก็ทำไม่ได้
เออไม่มีปัญญาแล้วดันไม่ออกไปเนี่ยอันนี้ความละอายยังมีหลงเหลืออยู่ไหมฮะคือผมไม่เคยเจอเลยนะคือประเทศเนี่ยมันจะล่มจมก็เพราะคนไม่ทำหน้าที่
อืม อืม
ครับ
สมมุติว่าคุณจัดการเลือกตั้งไม่ได้เนี่ยคุณไม่มีปัญญาทำอย่างที่คุณสมชัยยอมรับเมื่อกี้นี้
ก็ออกไป
คุณก็ลาออกไปไอ้คนอื่นที่มีปัญญาทำมันมีในประเทศไทยก็
อืม
ครับ
ไปเลือกมาใหม่
ครับ
ไม่ต้องมานั่งกดดันให้คนอื่นเขาไม่ทำหน้าที่ของตนเองคือคนอื่นเขาทำหน้าที่ของตนเองคุณก็ไปทำหน้าที่ของตนเอง
ครับ ครับ
คือผมผมว่าเราจะไปพูดให้คุณสมชัยทำหน้าที่ได้ยังไงคือแค่คุณพงเทพพูดว่าจะชี้แจงว่าการเลื่อนการเลือกตั้งมันทำไม่ได้เพราะมันเป็นพระราชกฤษฎีกาเนี่ยสมชัยยังไม่ยอมให้คุณพงเทพชี้แจงเลย
เมื่อกี้คุณสมชัยไปตัดบทคุณพงเทพซึ่งคุณพงเทพเขาอธิบายได้ชัดเจนดีนะ
แล้วก็อธิบายในแง่กฎหมายล้วนๆและสมชัยก็ตัดเฉยเลย
คือ คุณสม คุณสมชัยอาจจะคิดว่านี่เป็นประเด็นที่ขัดแย้งกันอยู่ยังเห็นไม่ลงรอยกันก็อย่าเพิ่งแถลง
ตัดน่าเกลียดมากเลยนะ มัน ก็มีคุณเห็นไม่เหมือนชาวบ้านอยู่คนเดียวอะ
ครับจริงๆ
แล้วทำไมกกตห้าคนเนี่ยมีคุณสมชัยถึงเวลานี้ก็ยังนั่งแถลงอยู่คนเดียวว่าต้องเลื่อนเลือกตั้งจัดเลือกตั้งไม่ได้ไม่มีความพร้อมไม่มีปัญญาจัด
เขาอาจจะเหนื่อยกับคุณสมชัยก็ได้นะฮะผมว่าเกิดสภาพแบบ อิจหนาอาลาใจละอาใจกับคุณสมชัยอะคือคือทั้งหมดเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เราคุยกันไปหมดแล้ว
ครับ
ฮะ
เราคุยไปตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันทำได้แล้วมันก็ต้องพยายามไปให้ถึงคือคุณมีอุปสรรคร้อยเก้ารู้คนก็รู้ทั้งประเทศรู้หมดแหละแต่คุณก้าวแรกคุณบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตลอดเวลา
ครับ
ครับ
อืม
มันไม่ได้เห็นความพยายามมันนี่ประเด็นคือตรงนี้
นี่นี่คือเหตุผลที่คนนั้นทนไม่ได้กับกกตคนนี้เ
ครับ
อืม
ขาเขาไม่ใช่ไม่เข้าใจว่ากกตนั้นเจออุปสรรคอะไรบ้างเขาเข้าใจแต่เขารังเกียจไอ้ความที่ขี้เกียจ
ครับ
แล้วก็ยอมแพ้แล้วก็สนับสนุนกปปสแบบที่ทำแบบออกนอกหน้า
อ่าเจตนามันชัดเจนอย่างนั้น
ครับ
คือมันน่าเกลียด
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็ต้องชื่นชมรัฐบาลหรือเปล่ารวมทั้งชื่นชมคนไทยทั้งประเทศซึ่งซึ่งในที่สุดเนี่ยเราผลักดันให้การเลือกตั้งประสบความสำเร็จจนได้ใน
อย่างน้อยจัดได้อะ
อย่างน้อยท่ามกลางความพยายามของคุณสมชัยซึ่งจะล้มการเลือกตั้งและกองเชียร์จำนวนหนึ่งเนี่ยในที่สุดเมื่อเมื่อไปนั่งอยู่ในที่ประชุมกับรัฐบาลแล้วเถียงกันด้วยข้อกฎหมายเนี่ยเถียงไม่ออกสู้เขาไม่ได้
คือ
รัฐบาลมาถูกทางแล้วคือถ้าถ้าจะแพ้รอบนี้ต้องแพ้แบบมีมีสปิริตในการสู้อย่างเงี้ย
คือ ครับ คือจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าได้คุยกันเนี่ยนะฮะทั้งกกตรัฐบาลได้คุยกันเนี่ยกกตตอบไม่ได้หรอก
ครับ
อืม
เออเพราะว่ามันมันเป็นเหตุผลที่คุณจะไปเลื่อนได้ยังไง
อืม
อืม
เออมันไปออกกฤษฎีกาสองครั้งได้ไงยุบสภาคุณจะมันเท่ากับว่าการยุบสภาเป็นโมฆะไปด้วยเพราะยุบสภามันประกาศพร้อมกับวันเลือกตั้งใหม่
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณพงเทพเนี่ยเขาแถลงดีนะฮะที่เราไม่ได้ตัดเสียงมาบอกเขาพูดว่ารัฐบาลเห็นว่าการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาหรือทำให้ปัญหาหมดไปไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปแล้วทุกอย่างจะยุตินะก็หมายถึงเรื่องการเลื่อนการเลือกตั้งและเรื่องม็อบคุณสุเทพอะไรพวกนี้
อืม
สมชัย ศรีสุทธิยากรตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ ไม่ใช่หน้าที่ของกกตที่จะต้องรับประกันว่าปัญหาทางการเมืองหรือการชุมนุมของกปปสจะต้องยุติ คือสองวันก่อนเนี่ยสมชัย ศรีสุทธิยากรบอกว่าต้องเลื่อนการเลือกตั้งเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองแต่พอคุณไปอยู่บนโต๊ะกับรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่างั้นกกตให้หลักประกันได้ไหม
ครับ
ผม
ว่าถ้าเลื่อนเนี่ยจะเรื่องจบ
ครับ
ครับผมผมมีสาม
ไม่ใช่หน้าที่ผม
ผมมีสามคำเป็นภาษาอังกฤษบอกคุณสมชัย have some shame มันแปลว่ามีความละอาย กันบ้างสักนิดก็ยังดี
ซ้ำแค่นั้นใช่ไหม ฮะ
have some shame มีสักนิด แต่ว่าคือคือที่ผมไม่เคยเห็นกกตคนไหนตัดบทรองนายกขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
ครับ
อืม
คือคือไอ้ไอ้การตัดบทอีกคนเวลาคนชี้แจงอยู่เมื่อกี้เนี่ยซึ่งบังเอิญเราตัดจากช่วงนั้นพอดีเนี่ย
ไม่มีมารยาท ไม่มีมารยาท
อาจจะพอทำได้ถ้าคุณอาวุโสจริงๆและอีกคนเนี่ยเขาอธิบายอะไรที่ไม่รู้เรื่องนะบางทีแต่ว่าผมไม่เคยเห็นการแถลงข่าวที่ดีรองนายกโดนกกต
ครับ
ตัดบทขนาดเมื่อกี้นะมันมันส่ออะไรสักอย่างนะ
ผมกำลังมี มีความรู้สึกคุณสมชัยเนี่ยเวลามองคนอื่นเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นคนระดับเดียวกับนายกรองนายกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าผมเป็นองค์กรอิสระ
เหมือนจริงๆ
เท่ากับทุกคนแล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
เหมือนที่เราพยายามวิเคราะห์หลายครั้งว่าคืออยากจะสั่งคนให้ได้สักครั้ง
ใช่ใช่คือคือนี่เป็นกกตที่เอาสำนวนไทยอีกอันหนึ่งก็ดีเหมือนกันสำคัญตนเองผิด
เป็นลักษณะอย่างนั้น
อืม
ครับ
เคยมีคนด่าผมเยอะว่าผมสำคัญตนเองผิดอะไรเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยสำคัญตนเองผิด
ครับ
ใช่คือหน้าที่ตัวเองไม่ทำทำเกินหน้าที่ตลอด
เออ หน้าที่ตนเองไม่ทำแล้วอุตริไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้าน
อืม
ครับในขณะที่การเอาบัตรบัญชีรายชื่อออกจากนั้นก็ไปโยนให้ตำรวจว่าตำรวจทหารหรือรัฐบาลมีศักยภาพขนาดไหนคือ
ครับ
ครับถ้าด่าด่าแรงกว่านั้นคือประเมินค่าตนเองสูงไปอีก
อืม ครับ
ใช่
แต่ว่าดูคำให้สัมภาษณ์ของคุณสมชัยนี่ก็สิ่งแย่ๆไม่ได้จบแค่นั้นนะฮะเดี๋ยวผมช่วยให้แย่ขึ้นนะฮะคือเมื่อกี้เนี่ยเราพูดไปแล้วว่าอยากล้มการเลือกตั้งแล้วก็อ้างเรื่องม็อบสุเทพแต่ในที่สุดพอรัฐบาลให้ขอให้คำมั่นสัญญาว่าไปเจรเจรจาม็อบคุณสุเทพเนี่ยคุณสมชัยก็บอกเจรจาไม่ได้อย่าไปคาดหวังกับคุณสมชัยหลังจากนั้นคุณสมชัยให้สัมภาษณ์ต่อว่า จะจะหลีกเลี่ยงความรุนแรงกำชับกับผู้อำนวยการกกตเขตว่าถ้าเกิดเหตุวุ่นวายให้สั่งยุติการลงคะแนนได้ทันที หากหน่วยใดปิดลงคะแนนแล้วแม้เหตุการณ์วุ่นวายสงบลงก็เปิดใหม่ไม่ได้
อืม
ครับ คือนี้เป็นตามกฎหมาย
ครับ ฮะ
คุณสมชัยชี้แจงแล้วว่าเรื่องนี้เป็นตามกฎหมายเพราะว่าถ้าเกิดคุณปิดแล้วเนี่ยมันเท่ากับว่าข้างในเนี่ยมันไม่รู้อะไรแล้ว
อืม ครับ
มันอาจจะมีการสอดเอาบัตรเข้าไปใส่หรืออะไรอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้พอเข้าใจได้พอเข้าใจเทคนิคปัญหาตรงนี้ได้
อืม แต่ที่ ที่ผมไม่ไม่เข้าใจคือตรงนี้คือการที่ยังยืนยันว่าถ้าเกิดเหตุวุ่นวายให้สั่งยุติการลงคะแนนได้ทันทีไงคือผมไม่มีความไว้ใจวิจารณญาณของคนดูแลการเลือกตั้งประจำหน่วยต่างๆไงว่า
ครับ
สมมติมี คนเดินผ่านมาสิบคนแล้วชูป้ายกระยอกกระแยกซึ่งคนจำนวนที่ชูป้ายจะไม่ไม่มากเท่าวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาส่งคนเลือกตั้งด้วยซ้ำไปเนี่ย
ครับ
แล้วก็ประกาศเลิกการเลือกตั้งเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นปัญหาคือหลายหน่วยเนี่ยในวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาเนี่ยหลายหน่วยเลยที่มีปัญหาว่าปิดเร็วเกินไป
ครับ
คือคนเข้าไป ปีนเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าปิดซะแล้ว
อืม ครับครับ
อืม
คือยินยอมพร้อมใจ
ฮะ
แล้วก็เหมือนกับพยายามหลบแค่หลบช่องกฎหมายอยากจะปิดอยู่แล้ว
ครับก็เหมือนกับว่าอีกหน่อยถ้ามีการยกพวกไปตีกันหน้าเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็หาเรื่องปิดการเลือกตั้งได้
ใช่
ครับ
อืม
ถ้าเอาตามมาตรฐานนี้นะเด็กช่างกลห้าสิบคนร้อยคนยกพวกตีกันก็ไม่ต้องเลือกตั้งละ
ครับ
ครับ
นะฮะมันกลายเป็นอย่างนั้นไปแต่ว่าทางรัฐบาลเขาเขาเมื่อวานเขาเขาต่อรองกันตอนที่พูดคุยกับกกตน่าสนใจคือกกตเนี่ยเขาอ้างนู่นอ้างนี่แต่ว่าทางรัฐบาลนั้นเห็นว่าถ้ามีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจะเกิดความเสียหายมากกว่ามากกว่าที่
ครับ
คือถ้าถ้ามากกว่าที่จะเลื่อนคืออย่างนี้ถ้าจัดเนี่ยยังดีกว่า
ครับ
คือนี่เป็นประเด็นที่บางทีอีกฝ่ายไม่ค่อยยอมพูดอีกฝ่ายบอกว่าเห็นไหมถ้าจัดแล้วรุนแรง
อืม
รัฐบาลก็บอกว่าถ้าไม่จัดเลือกตั้งเนี่ย มันวุ่นวายกว่านี้อีกมันมีอีกหลายหลายอย่างที่รออยู่
ครับ
คือถ้าถ้าจัดเนี่ยนะครับคุณมีประมาณสิบสี่จังหวัดซึ่งเป็นปัญหาแต่ถ้าคุณไม่จัดเนี่ยคนอีกหกสิบหกจังหวัดเนี่ยเขาจะมาทวง
อืม
ครับ
หน้าที่ที่คุณไม่ยอมทำตาม
อืม
แล้วเป้าจะอยู่ที่ตอนนี้รัฐบาลเขาช่วยกกตอยู่นะฮะ
อ่ะมา
มันเป็นประเด็นสำคัญนะคือคุณต้องเห็นถึงเสียงข้างมากที่เขารอการเลือกตั้งอยู่ด้วย
คือถ้าไม่มีการเลือกตั้งในหกสิบหกจังหวัดที่เขาอยากจะไปเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมามองกกตเป็นโจทย์ของเขาตอนนี้คุณสมชัยต้องไปขอบคุณรัฐบาลที่เขาปกป้องกกตอยู่ไม่ให้คุณเนี่ยเป็นเป้าของความเกลียดชังของประชาชนหกสิบหกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับแล้วก็ไอ้เรื่องเหตุผลเรื่องเปลืองเงินหรือหรือที่สตงบอกว่ามันจะทำให้การเลือกตั้งคราวนี้มัน สูญเปล่าเลยนะยิ่งคุณไปโละการเลือกตั้งเสียแต่ตอนนี้มันจะยิ่งเปลืองมากขึ้น
ใช่เพราะเงินมันใช้จ่ายไปแล้ว
อันนี้ก็ตอบได้ คือผมว่าเมื่อวานเนี่ยปัญหาคือตอบได้หมดอะฮะคือกกตคุณจะเอายังไงมาสู้อะทั้งหมดนี่เป็นปัญหาที่ที่จริงคนต่อหลายๆคนก็เตือนกกตไปตั้งหลายปีแล้ว
อืม
ประธานกกตเมื่อวานนี้ก็ยืนยันว่าไม่ลาออกนะก็
ครับ
ครับ
จะจัดการเลือกตั้งต่อไปนะฮะ ในขณะที่ ข้ออ้างต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าในในพื้นที่ของการเจรจาการประชุมกันเมื่อวานนี้เนี่ย พอ
ครับ
พอพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยมันเป็นความหวาดกลัวหวาดระแวงของกกตเอง
อืม
แล้วรัฐบาลก็ประเมินว่าจริงแล้วถ้ามีปัญหาในการจัดการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์หรือหลังจากนั้นเนี่ย ก็เสนอให้รัฐบาลนั้นเข้าไปช่วยได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและอื่นๆนะครับทำได้อันนี้
เอ๊ะ ผมว่าเราอย่างนี้ได้ไหมคือเราเสนอให้รัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจของรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับอำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยและอำนาจในฐานะที่ดูแลสรสองรัฐบาลด้วยเนี่ยสั่งให้ทหารไปดูแล
ครับ
หน้าหน่วยเลือกตั้งได้ไหม
เป็นไอเดียที่ดีฮะ
ได้ฮะ
คือคือโอเคในในแง่กฎหมายอาจจะมีปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ราชการทหารตำรวจอยู่ในหน่วยเลือกตั้งได้หรือเปล่าแต่เรากำลังพูดถึงการไปคุ้มครองหน้าหน่วยเลือกตั้งไง
เอ่อต้องให้กกตอนุมัติครับ
เฮ้ย ครับคือประเทศเรามีปัญหาในเรื่องโครงสร้าง ของการสั่งงานนะ
ครับ
รัฐมนตรีกลาโหมจะสั่งให้ทหารเนี่ยไปประจำหน่วยเลือกตั้งมันน่าจะมีอำนาจที่จะทำได้เพื่อดูแลประชาชน
คือคือเรื่องต้อง
เอ่อ
ทำไมมันทำไม่ได้
เอ่อคือเอาทหารออกเนี่ยต้องมีกฎหมายรองรับมั้งฮะอยู่ดีจะเอาทหารออกไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องกกตต้องอนุมัติเพราะไม่งั้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยรัฐบาลจะเอาเอาทหารมา
คือ
อ๋อ
บล็อกฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรอย่างงี้อืม
อ๋อเข้าใจเข้าใจโอเค
คือคุณคุณพงเทพหรือคุณเฉลิมเนี่ยให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งว่า เรื่องการเอาทหารเอาเจ้าหน้าที่มาดูแลการเลือกตั้งเนี่ยถ้าในพื้นที่เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของกกต
ครับ
แต่ถ้านอกหน่วยเลือกตั้งเนี่ยสามารถทำได้แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยประธานกกตก็พูดแบบนี้ว่า อยากจะขอทหารให้มาช่วยดูแลหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
นะครับอันนี้ประธานกรรมการการเลือกตั้งพูดในการประชุมกับรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ครับทีนี้ก็ต้องติดตามดูไปว่าจากวันนี้ถึงวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับกกตจะไปขอให้ทหารเขามาดูแลหน่วยเลือกตั้งหรือเปล่า
ครับ ก็มีอยู่สี่แสนนายที่ปลัดกระทรวงกลาโหมเคยบอกก็กระจายไปทั่วประเทศก็น่าจะคุมม็อบอยู่นะม็อบมีไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
คือกกตมีอำนาจครับมีอำนาจเต็มที่ที่จะสั่งทหารมาช่วยดูแลได้
อืม
อืม
แล้วเป็นการดูแลซึ่งไม่ได้ถือว่าเป็นการแทรกแซงการเลือกตั้งด้วยเพราะเป็นการดูแลเพื่อปกป้องประชาชนซึ่งเขาไปทำหน้าที่พลเมืองดีตามที่รัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบสองบัญญัติไว้ว่าประชาชนมีหน้าที่ต้องไปเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
นี่เป็นหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นทหารก็มีหน้าที่ต้องทำตามรัฐธรรมนูญ
ฮะ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องซึ่งเลี่ยงไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ เอส เอ็ม เอส ความคิดเห็นเข้ามากันได้นะครับ สี่หก สี่สองศูนย์เก้าแปด นะครับ สี่หกสี่สองศูนย์เก้าแปด เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังจาก เมื่อวานนี้มีคนที่เขาไม่พอใจกกตนะฮะยิ่งกว่าเราอีกฮะ กกตสมควรลาออกได้แล้วเนี่ยคุณพุทธิตาชัยอนันต์เนี่ยเขาเมื่อวานเขาไปเคลื่อนไหวไปชูป้ายเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูช่วงหน้า
ครับ
แสดงเจตนาของนายสมชัย ศรีสุริยากร กกต ด้านกิจด้านกิจการบริหารการเลือกตั้ง ที่จะดำเนินที่จะเสนอต่อรัฐบาลให้มีการเลือกการเลือกตั้งเป็นโมฆะจึงไม่เพียงแต่เป็นการ ละเมิดสิทธิของประชาชนผู้ได้ออกมาแสดงสิทธิตามครรลองประชาธิปไตย แต่ยังเป็นความล้มเหลวของกกตในการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต เป็นเจตนาที่ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่เพียงแต่จะนำประเทศไปสู่วิกฤตความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ที่ไม่อาจจะแก้ไขได้ แต่ยังทำให้ ทำลายรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอย่างน่าเป็นห่วง เราจึงขอเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งมีนายสุภชัยสมเจริญเป็นประธาน ได้พิจารณาลาออกจากตำแหน่งทั้งคณะ เพื่อเปิดโอกาสให้มีการสรรหาผู้ที่เป็นกลาง และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ในการจัดให้มีการเลือกตั้งเกิดให้เกิดขึ้นในประเทศได้เข้ามาทำหน้าที่แทนค่ะ
ผมได้